ครับวันนี้ว่าจะมาผัดสตอหมูสามชั้นครับ สตอ หกฝัก แล้วก็สามชั้นหั่นลูกเต๋า อันนี้ก็พริกแกงใต้ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นในเคยสั่งมาจากใต้ แล้วก็พริกขี้หนูใบมะกรูดซอย นี่ก็น้ำมันหอยครับ ซอสฝาเขียว น้ำมันพืช แล้วก็ ผงวิเศษ ไม่ใส่ไม่ได้ ผมจะใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนเดิมครับผม ใส่น้ำมันสักหน่อยนึง พอหอมๆที่ผัดพริกแกง นี่ครับ พริกแกงใต้มันดีอย่างเดียวครับมันมีขมิ้น หอม น้ำมัน ต้องใช้ไฟอ่อนๆครับไหล กระเด็นหน้านี่ ครับผมก็จะเอาไอ้สามชั้นลงไปผัดเลย แช่แข็งเอาไว้ตรงนี้นะครับ ผัดไปเรื่อยๆแล้วค่อยปรุงรส ผัดไปเรื่อยๆผมก็จะใส่เคยลงไปผัดหน่อยนึงครับ พอใส่เคยแล้วมันจะหอม เคยนี่มันจะไม่ค่อยเค็มครับ รสชาติก็จะไม่ปรี๊ด เนี่ยครับผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้ผมก็จะใส่น้ำสต๊อกหน่อยนึง น้ำสต๊อกแช่เย็นไว้ พอครับผม เร่งไฟขึ้นตั้ง800ปานกลาง เดี๋ยวผมก็จะปรุงรส ซอสฝาเขียวหน่อยนึง น้ำมันหอย ครับแล้วก็ ใส่น้ำตาลสักหน่อยนึง ใส่น้ำตาลตัดนิดนึง ทีนี้ผมก็จะใส่ไอ้สตอครับใส่หมดนี่เลย ชอบครับสตอนี่ ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ใช้ไฟสักพันหนึ่ง โอ้ร้อนมากเลย ส่วนปุ๊บเดี๋ยวผมใส่น้ำสต๊อกเพิ่มอีกหน่อยนึงครับมันแห้งหน่อยนึง พอคลุกคลิกคลิก ทีนี้ผมก็จะใส่ พริกขี้หนูกับใบมะกรูด โอ้หอมครับ ต่อกินยังไงหมดนี่อย่างหลายเลย โอเคเรียบร้อย